เอาไอ้พวกนั้นถาดนึง
เอาคนละถาดเออเอาคนละถาด สตรอเบอรี่ถึกๆสวยๆจ้ะ Thank you ทุกเยอะ ถึกมากเลยจ้ะ4,000 วอน100 กว่าบาททุกเยอะ เด้4,000สองถาดกับ8,000จ้ะ จ้ะพาเขามาเบิ่งตลาด ในช่วงสถานการณ์ โควิดระบาดเนาะจ้ะว่าคนสิหลายบ่ ฮะ
ซื้อสตรอเบอรี่
ใส่สตรอเบอรี่
ต้นละ5,000
นี่ใส่ ว่ามันกล่องละบ่
ถาดนี่
อืม คนก็ยังหลายคือเก่าจ้ะอยู่ตลาดกันเลย แต่ว่าก็ป้องกันกันทุกคน บางแน่ดีล่ะเนาะ หืม
ไปซื้อสตรอเบอรี่ฮะ
อยู่ไส
โลละ5,000
ไปไปเบิ่ง ตี ตี มาสองบ่ คนยังหลายๆอยู่จ้ะ แสดงว่าคนก็บ่ค่อยย่านปานใดเนาะ แม่ ป้าสตรอเบอรี่ยังคือถือแท้4,000ได้ถาดบางไงไหมสตรอเบอรี่ถึกๆจ้ะ เอาให้น้ำแน่หน่อยคนละกล่องไป อันนี้สิบ่สวยก็บ่เอานี่ดีกว่าสวยๆเนี่ย
เอาไอ้พวกนั้นถาดนึง
เอาคนละถาดเออเอาคนละถาด สตรอเบอรี่ถึกๆสวยๆจ้ะ เป็นไออันนี้กิโลหนึ่งอันนั้นแพ็คครึ่งโล ครึ่งโล2,000 วอนจ้ะ คนก็ยังหลายๆจ้ะในตลาด แต่ว่าก็บ่ถือว่าหลายมาก ปกติมันสิมีของอยู่นี่เนาะเขาเจ้าจัดตลาดใหม่ตัวนี้เห็นบ่เฮ็ดเส้นสีฟ้า เออห้ามยื่นออกมาจาก เส้นสีฟ้า
จำบ่ยา
อืม เอาอยู่บ่คะหมูนะ
นะไม่เหลือไงคนหลาย
ร้านขายหมู ปกติคนหลาย อันนี้เส้นฟ้าเขาบ่ให้ออกจากเส้นฟ้า
ร้านนี้ก็แม่นเป็น
ร้านนี้ซ่อม เอาของเก่ามาซ่อมขาย
ของใหม่ของแต่ว่าแพงอยู่ เขาห้ามคนมาซุ่มเลย
ล้อมไว้เลย ไปซุ่มในสวนพุ่นแล้วบัดนี้พุ่น เห็นบ่พุ่น
ไปย่างไปจังสิว่านี่สิเขาอยู่
ก็สาวอุดรมาย่างตลาดแหละ ช่วงนี้ก็ระวังนะจ๊ะ เพราะว่าโรคมันยังระบาดอยู่จ้ะ อยู่เกาหลีก็เกือบหมื่นแล้วเนาะ คนก็ยังหลายคือเก่าอยู่จ้ะ เงินหลายเขาเจ้าบ่ย้าน ก็ใส่แมสกันทุกคนอยู่ดอกหว่า แต่ว่าเพิ่นก็ปกตินะ บ้านเฮานี่คือสิบ่ออกมาเพ่นพ่านแบบนี้เนาะจ้ะ อยู่ตลาด เดี๋ยวสาวอุดรสิไปเอาจักรยานก่อนจ้ะบัดนี้